การเป็นหัวหน้าหรือผู้นำในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งเป็นยุค New Normal ที่อะไรๆก็เปลี่ยนไวไวเผลอแป๊บเดียว จากที่เคยเป็นหัวหน้าอาจกลายเป็นหัวเน่า จากผู้นำจะกลายเป็นผู้ตามได้นะเธอจ๋า ถ้าอยากเป็นหัวหน้าที่มี skill ครบเครื่องในยุคนี้พี่จัดให้ เจ็ด หลักสูตรใน Supervisory Skill in New Normal เปลี่ยนทุกคนเป็นสุดยอดหัวหน้าแห่งโลกอนาคต จัดเลยกับคอร์สแรกแบบไม่พูดพร่ำทำเพลง เพราะคอร์สนี้เราเน้นฟังกับ Active Listening for Leader สุดยอดทักษะการฟังสำหรับผู้นำเพื่อพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้น พบกับเทคนิคมากมายที่ทำให้เราเป็นผู้นำที่สามารถบริหารแบบงานได้ผลคนเป็นสุข พร้อมกับทักษะการฟังอย่างลึกซึ้ง ร่วมคิด หาข้อสรุปที่ทุกคนในทีมยอมรับนำไปสู่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ คุยกันแบบเข้าใจง่าย จะรุ่นไหนในทีมก็มองเห็นภาพเดียวกัน และมันจะเปลี่ยนเราให้เป็นสุดยอดผู้นำที่ฟังเข้าใจ สื่อสารได้ดี ทุกคนก็ไว้วางใจ แบบป๊อตให้เกรด A เลย และอีกหนึ่ง skill ที่หัวหน้ายุคนี้ต้องมี พี่จัดให้ต่อไม่รอเลยนะ กับคอร์สนี้ Facilitation Skill for Leader กับทักษะการเป็นผู้นำกระบวนการ เพื่อสร้างแนวทางใหม่ พัฒนา skill ให้คนในทีม พี่บอกเลยว่าเราจะได้ฝึกเทคนิคมากมายเพื่อเสริม Facilitation Skill เมื่อมี skill นี้แล้ว เราจะเป็นผู้นำที่ทำให้ทีมร่วมแก้ปัญหากันได้ คนในทีมก็ได้พัฒนาทักษะตัวเอง มองเป้าเดียวกัน ไม่ขัดแย้งกัน จับมือร่วมกันไปสู่เป้าหมายองค์กรที่ต้องการ เป็นสุดยอด skill ที่ผู้นำต้องมีจริงๆ มาเรามาถึงข้อที่ สาม ที่เราหัวหน้ายุค New Normal ต้องมีนะ เพราะการสื่อสารนั้นสำคัญมาก พี่ recommend คอร์สนี้เลย Influential Leadership Communication เพราะคอร์สนี้จะทำให้เราเป็นผู้นำที่สื่อสารได้อย่างมีอิทธิพล และทำให้ลูกน้องในทีมเชื่อถือ และไว้วางใจกับเทคนิคและเคล็ดลับมากมาย ถ้าได้ skill จากคอร์สนี้นะ พี่บอกเลยว่าเราจะคุยกับทุกคนทุกระดับในองค์กรได้ ตั้งแต่ลูกน้องในทีม ยันผู้บริหารระดับสูง คือเราจะรู้วิธีการพูดโน้มน้าวใจแต่ละคนในแต่ละระดับ แล้วผลการสื่อสารที่ดีเนี่ย มันก็ทำให้งานของทีมออกมาโคตร excellent พี่ยกนิ้วให้เลย the best เอาล่ะ ผ่านมาสาม skill แล้วคิดว่าพอไหมสำหรับหัวหน้าในยุคนี้ เอาเอาอย่าเพิ่งรีบพยักหน้า พี่เข็นคอร์สสี่มารอหน้าบ้านแล้ว Strategic Management for Business Growth การคิดเชิงกลยุทธ์ที่ทำให้ธุรกิจเติบโตยังไงละจ๊ะ นี่นี่นี่ลองเลื่อนหน้ามาใกล้ๆ เห็นไหมพี่ขนเทคนิคการคิดเชิงกลยุทธ์มาเต็มคันรถอะลองดูสิมีอะไรบ้าง ได้เทคนิคกลยุทธ์พวกนี้แล้วดียังไง พี่บอกเลยว่าเราจะเป็นผู้นำที่วางกลยุทธ์ให้ทีมได้เหมาะเหม็งเรียงยังไงก็เข้าเป้าหมายขององค์กร แค่นั้นยังไม่พอ เราจะเข้าใจโลกธุรกิจภายนอกด้วย วิเคราะห์ตลาดได้ เราก็เอามาปรับกลยุทธ์ไปสู้กับคู่แข่ง ยังไงก็ได้เปรียบ กลายเป็นสุดยอดหัวหน้านักวางกลยุทธ์ที่ขงเบ้งยังต้องเอ่ยปากชม สุขจอกไปแล้วลูกเพีย เอาล่ะ มาถึงอีกหนึ่ง skill สำคัญที่หัวหน้าต้องมี พี่จัดต่อเลยนะ คอร์สนี้ Constructive Feedback เพราะพี่เชื่อว่าการ feedback ที่ดี คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ จะทำให้เรากลายเป็นผู้นำที่พัฒนาสุดยอด Dream Team พบกับเทคนิคการ feedback มากมายที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ ได้เรียนคอร์สนี้นะ พี่เชื่อเลยว่าทุกคนจะกลายเป็นผู้นำเนื้อหอมที่ใครๆก็อยากให้ feedback ให้คอมเมนต์เพื่อเอาไปพัฒนาตัวเอง รวมทีมเป็นหนึ่งเดียวกัน ความขัดแย้งก็ไม่มี เพราะเรา feedback ดี สร้างสรรค์ ทีมงานรักกัน โอ้นี่มันสวรรค์ในองค์กรชัดๆเลยนะ พี่จ๋า นอกจาก feedback ดี พี่ว่าผู้นำที่ดีต้องจัดการประชุมได้อย่างมืออาชีพนะ อยากเก่งแบบนี้พี่จัดให้ คอร์สนี้ Beyond Effective Meeting พบกับสุดยอดเคล็ดลับ และเทคนิคอีกมากมาย ที่จะทำให้การประชุมรวดเร็ว รู้เรื่อง เข้าเป้า ตุงตะข่าย go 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 แล้วเราจะกลายเป็นผู้นำประชุมระดับไอดอลที่ทุกคนต้องยกนิ้วให้ เอาล่ะ มาถึง skill สุดท้าย เสริมสร้างความเป็นสุดยอดผู้นำในยุค New Normal คอร์สนี้ต้องโดน ของมันต้องมีกับ Systematic Analytical Thinking Skill กับเทคนิคการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ ที่เราจะเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เราจะเป็นหัวหน้าที่จัดการปัญหางานทุกอย่างได้ ด้วยการคิดอย่างมีระบบ งานก็ไม่ซ้ำซ้อน คนในทีมมองภาพเดียวกัน งานออกมาดีเวอร์อ่ะคุณผู้ชม จัดไปครบเซตกับ เจ็ด skill ที่ผู้นำยุค New Normal ต้องมี เรียนออนไลน์ก็ง่ายง่ายๆคลิกเลยเว็บ Beyond Training Plus